พี่น้องช็อตไงโอ้ยเราต้องแน่มุมนี้มุมนี้
สงสัยเป็นปลากระเทยเลยพี่น้อง
อืม เรียบร้อยเอาไปโบ เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยโชว์กล้องให้เบิ่งแน่โชว์ให้เบิ่งกล้องให้เบิ่งกล้องหันกล้องยกมือ
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้องนี่
นี่ต้นไม้ก็จะขึ้น ขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ตัวไม้ป่ะนี่ตัวไม้โอ้ยตม เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> โอ้ขึ้นมาเออ เหยียบน้ำ ช่อนไงพี่น้องช่อนไงโอ้โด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  โอ้ย เปื่อนมาเลย เรียบร้อยพี่น้อง เอาเร็วรถมือพี่น้อง รถมือ
อันนี้มันไม่หาเขาเลือกเฮ้ยบ่นี่
โชว์แน่โชว์แน่
อันนั้นนี่ เลือกเลือกกันนะฮะ
โชว์แน่โชว์แน่พี่น้อง โชว์ให้พี่น้องเบิ่งแน่เออ
ถ่ายถ่ายเอาบ่นี่
กำหัว กำหัว
บักไงพี่น้อง
อ่า
ก้อยก้อยมานี่ อย่าให้หน้าคือเก่า
<laughs> ก้อยพี่น้องก้อยก้อย
ก็มาถึงพี่น้อง
บัว ไปถงไว้พี่น้องไปถงไว้อย่าออกได้อย่าออกได้ออกได้ โอ้ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ โอ้
เอาตัวนี้อีก
พี่ต้องตีทงก่อนเด้อ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ชาไทยละบัด
ผลปลาผลปลาดิกิน ผลปลาโดดกิน
ไม่ขึ้นแล้วขอขึ้นแล้ว ปลาโดดพี่น้องปลาโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดมาได้เบิดเลย ปลามันโดดมาอยู่นี่ได้เบิด สองแต้มกระถางนี่ปลาไปขาๆมันเลย เมื่อได้พี่น้องบ้านนี่เอาป้าเอาป้า บ่ร้ายไปไหนดอกโอ้ โอ้ ระวังจะมีนะกอได้บ่มีบ่มีบ่มีแนวแหลมมาตั้งน่ะ
นี่นี่กวนปออะไรเนี่ย ไป
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวปอแบบตัวคนไหน
เธอเบิกมึงอะนะ เราต้องค่อยๆถอกไป
เออ คนว่าดีป่ะ
เอาไป นี่แต่ยังมึงอย่า ระวังจะมีนะกอแหละ หอเทือนแล้วพี่น้อง ได้ชาเล้งหนึ่ง โอ้ย โอ้
เก่งเก่งกันเด้อกูยาย
โอ้แมงดา ไอ้แมงดา แต่บไลายไปเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เต็มซาเล้ง
บ่ได้ปานนี่ไฟเด้อ
<laughs> ว่าจะปานในไผได้พี่น้องเอ้ยแต่บไลายนี่ อู้มีแต่รุ่น โล่ว่าจัก
จะข่อยใส่ทางสีหมูบ่ข่อยก็ลืม
เกือบโล่แล้วเนาะ
ข่อยก็ลืมเลยจะข่อยทางทางสีบ่
ตัวนี้รุ่นน้อย
ตัวนั้นมันเลือกมาแล้วเป็นไงเลือกเลย
เกือบมาไปแล้ว
เอา
เออคือไงมันคือร้ายแน่
ตัวเหยียบแล้วตัว อ๋อมาสีเองนะ
ปลาดุกปลาดิกได้กระยามันมันปนอยู่หั่นแหละเนาะ
โอ้ก็จะสีเด้ง
เออ
บ่ได้ปลาดุกกันใหญ่ก็ดีกันเออ
ปลาดุกเลยสำคัญ
หึ
ปลาดุก
ปลาดุกเลยสำคัญ
คันสำคัญก็แยกปลาดุก
โอ้ยจะทราบแล้วเนี่ยใส่ จะทราบแล้วมา
อันนั้น
ตัวนี้